สายน้ำถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต คลองระโนดในอดีต เป็นคลองที่มีความสำคัญในการสัญจรและการค้าขายของผู้คนในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา วิถีชีวิตของคนระโนดสมัยก่อน ผูกพันกับคลองโดยเห็นได้จากการปลูกบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งคลอง ทำมาหากิน ทั้งปลูกพืชผัก และจับปลาด้วยอุปกรณ์พื้นบ้าน เช่นการยกยอ ทอดแห หรือแม้กระทั่งคลอง ก็ยังเป็นสระว่ายน้ำของเด็กๆที่ลงไปว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน เห็นแล้วทำให้อดยิ้มตามไม่ได้จริงๆค่ะ รวมถึงภาพบ้านเรือนไม้โยเย หลังคาสังกะสีผุเก่า มันมีเสน่ห์ในความเก่านั้น เพราะความเก่าแก่ใช่ว่าจะหมายถึงความทรุดโทรมผุพังเพียงอย่างเดียว ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่ยังคงไว้ซึ่งความคลาสสิก การได้นั่งเรือชมวิถีชีวิตริมคลอง จึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อย่ามองข้ามเมื่อมาถึงระโนด เริ่มตั้งแต่ปากบางหรือหัวเลเลตก ที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างคลองระโนดกับทะเลสาบสงขลา สำหรับคนที่อยากซื้อปลาสดๆราคาไม่แพง บริเวณนี้ในช่วงเช้าจะเป็นจุดจอดเรือประมงพื้นบ้านที่มีการซื้อขายกันอย่างคึกคัก หรือหากชอบบรรยากาศยามเย็น ที่นี่ก็เป็นสถานที่พักผ่อนและออกกำลังกาย รวมทั้งเป็นจุดชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ไปพร้อมกับวิวน้ำทะเล มันก็จะรู้สึกฟินไปอีกแบบ สำหรับสายบุญที่อยากไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ระโนดมีวัดเก่าแก่หลายแห่ง ตั้งอยู่ริมคลอง หรือเดินจากท่าน้ำไม่ไกลมาก สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยศรีวิชัย จนถึงสมัยอยุธยา อาทิ วัดระโนด วัดจาก วัดมะขามเฒ่า วัดราชบำรุง บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลระโนด เดิมคือย่านตลาดระโนดที่มีท่าเรือทั้งฝั่งตลาดตกและตลาดออก ถ้าอยากสัมผัสวิถีชีวิตที่แท้จริง ให้ไปเดินตลาดเช้า นอกจากจะเป็นที่ซื้อขายของกินของใช้ ยังเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรมการกินอยู่ของคนระโนดได้เป็นอย่างดี หรือฝั่งตลาดตก เดินไปตามทางเล็กๆ ซึ่งสมัยก่อนนั้น ทางเดินจะเป็นไม้เคี่ยม ชมบ้านเรือน ร้านค้า และมีโฮมสเตย์ ใช้ชีวิต slow life กับบรรยากาศริมคลอง สูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอด ทุกเย็นวันศุกร์ สบายๆที่ตลาดน้ำคลองระโนด มีของกินพื้นบ้าน สินค้าพื้นบ้าน ผลไม้ตามฤดูกาล เช่นข้าวยำห่อใบบัว ขนมจู้จุน ขนมไทยหลากหลาย อีกทั้งยังมีการแสดงกิจกรรมของเด็กๆ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมอาชีพของคนระโนดได้อีกทางหนึ่งค่ะ ทั้งหมดนี้กลายเป็นความผูกพันระหว่างผู้คนที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ริมคลองระโนดแห่งนี้ เราจึงอยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยว มาพักผ่อน สัมผัสธรรมชาติ วิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ชุมชนคลาสสิก ช่วยกันทำให้ระโนดไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทางผ่าน ปักหมุดเอาไว้แล้ว ไปตามรอยกันนะคะ
คิดถึงวันเก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจยินดี นบเข้ากันกรูกลิ่นบูดูสันตลาคีรีป่านนี้เจ้าเป็นเช่นไรเลยได้หลับบ้างไหมแม่น้ำตานี